ถึงเรื่องนี้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทเนอะเราได้แบบว่าพากย์เสียงเป็นอาเธอร์เป็นยังไงบ้างคะความท้าทายนี้
ครับก็ครั้งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่นะครับที่ได้รับบทบาทมาคือเป็นนักพากย์เสียงได้มาพากย์เสียงเขาบ้างแล้ว หลังจากที่แบบว่าแฟนคลับแบบว่าเห็นเราพากย์เสียงเล่นๆแบบว่าในช่อง live stream อะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ก็ได้โอกาสนะจาก TNB นะครับได้มาพากย์เสียงภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับเรื่ององครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบนะครับ Out of the Nest ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆเยอะๆเลยจากแบบว่าพี่ๆนักพากย์เสียงเพราะแต่ละคนที่มาก็คือแบบว่าตัวท็อปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อ่า
น้าต่อยแซมเบ้นะครับผมแล้วก็แบบว่ามีพี่ครูแหม่มอะไร
มันยากไหมสำหรับอู๋ เออ
มันยากไหมเหรอครับสำหรับผมอะไม่ผมสำหรับผมรู้สึกว่ามันสนุกมันเลยผ่านไปไวมากเพราะว่าจริงๆการพากย์เสียงมันก็จะมีกระบวนการของมันอะไรเงี้ยซึ่งเฮ้ยพอเรา enjoy กับมันแล้วรู้สึกว่ามันก็ผ่านไปได้ไวปรับตัวแป๊บเดียวครับ
อ่า
มีครูที่ดีด้วยครับ
เออเพราะบางคนก็รู้สึกว่าการพากย์มันคือแบบมันต้องใช้ทักษะอีกแบบหนึ่งและการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับอู๋มันยังไง
อุ๊ยสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะแต่ว่าระหว่างที่ทำอ่ะมันไม่ได้ยากมันสนุกแล้วตัวครูที่คุมอัดเองเขาบอกว่ามันได้แล้วเราก็รู้สึกเอ้าได้แล้วเหรอแล้วก็เลยทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็แป๊บเดียวก็เสร็จเลยครับ
อ่า
ซึ่งกระแสตอบรับแฟนๆก็ดีด้วยแบบชื่นชมว่าเราพากย์ดี
เออ
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ต้องดูก่อนทุกคนเดี๋ยวต้องไปดูเต็มเรื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะอีกทีนึงแต่ว่า
แบบแค่
teaser ก็ออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็มีเสียงผมออกไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับก็แต่ละคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้รู้สึกเลยหรือว่าไม่ได้ขัดเลยก็ดีใจครับดีใจจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเสียงผมไปอยู่ท่ามกลางนักพากย์ที่เก่งๆทั้งนั้นเลยผมเลยแบบแอบ หวั่นๆนิดนึงแต่ว่าระหว่างที่เราอัดเสียงไปทั้งหมดก็คือเราทำเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้ว
สนุกไหมตอนพากย์อะ ตอนพากย์เออ
สนุกสนุกโอ้โหมันยิ่งกว่าร้องเพลงอีกคือด้วยความ original ของเขาอะครับเขามีความเล่นเสียงมาเยอะอยู่แล้ว
อืม
เราเลยรู้สึกว่ามันจะมีบางช่วงที่เราแบบโหเราอยากจะ high note อยู่ตลอดเวลาแบบเขาจะว้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
เออ เออเราก็ถนัดเลย high note อะ
ใช่แล้วมันเป็นแพะด้วยอะไรครับมันก็จะมีความแอนิเมชันกว่าปกตินิดนึงเลย
เออ เออ เออ
อย่างเรารับส่งกัน กับนักพากย์ท่านอื่นไหม
คือตอนที่ผมพากย์อะยังไม่มีเสียงใครเลยครับไม่มีเสียงอะไรเลยเป็นเสียงผมคนเดียวเหงาๆ
พากย์คนเดียว
alone แต่ว่าพอดูที่มันเสร็จแล้วอ่ะ มันถึงจะค่อยโอ้มันเป็นแบบนี้เหรอฮะใช่
เออแต่อย่างไอผลงานชิ้นนี้มันคือการพากย์ครั้งแรกของอู๋เนาะติดใจไหม เออเออ
ติดใจครับแค่รู้สึกว่าถ้ามีงานพากย์เสียงก็เข้ามาได้อีกเลยครับในรอบต่อไปผมคิดว่าผมมีโอกาสได้แบบพัฒนาต่อไปได้อีกแน่นอน
เออ อ่าเพราะว่าอย่างบางคนก็บอกเฮ้ยรู้สึกว่างานภาคมันเป็นงานยากจริงมันไม่ได้ง่ายเนาะแต่เออ
โอ้ย ถามว่ามันยากไหมผมว่ามันอยู่ที่จริงๆผมร้องเพลงมาด้วยอยู่แล้วแล้วก็มันได้เข้ามาจริงๆงานพากย์อ่ะมาก่อนงานการแสดงของ
เออ อืม
กับของ Century of Love เนาะแต่ตอนนี้มันแบบว่าทุกอย่างมันมาบรรจบกันแล้วในอนาคตอาจถ้าได้พากย์มันอาจจะมีความแบบ
อ่า โปรขึ้น
สนุกแล้วก็ step up ขึ้นไป flow ขึ้นไปอีก
อ่า อ่า แล้วก็อย่างเรื่องนี้พอเราพากไปเราก็ยังสนุกเลยแสดงว่าเนื้อเรื่องมันต้องสนุกมาก
เนื้อเรื่องสนุกแน่นอนครับมีความให้ลุ้น
เออ
มีจุดเปลี่ยนของตัวละคร มีจุด turning point มีอะไรที่มันสอนให้กับได้ทั้งตัวเราด้วย แล้วก็จริงๆ มันได้ความสนุก ดูได้ทุกวัยเลยครับ
อ่าฝากหน่อยครับพวกเรา
ชวนแฟนๆดูหน่อย
เราอยากให้ฝากแบบว่าภาคนิดนึงได้ไหมภาคเอาสักนิดนึงได้ไหมเออ
เออ ไฮโน้ตซะหน่อยหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีข้าชื่ออาเธอร์ สวัสดีคุณนายหวัง
แค่นี้เออ
อ้าวจำจริงๆก็มันก็ค่อนข้างยาวแต่จำไม่ค่อยได้ครับ ข้าไม่สมควรจะอยู่ที่นี่
อ่าอยากถาม
ข้าทำให้พวกท่านผิดหวัง ไม่
เออ
อ่าฝาก
โอเคอ่ะฝากหน่อยฝากเป็นเวอร์ชัน character ในเรื่องหน่อยอาเธอร์เนี่ย
ได้เลยครับ ก็ฝาก <laughs> มันไม่ชุนเอาฝากองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบด้วยนะครับ Out of the Nest นะครับผมวันที่ 5 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ อย่าลืมพาเพื่อนๆนะครับผมครับสำหรับใครที่มีครอบครัวนะครับ ก็พาลูกๆไปดูได้ ลูกๆก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้นะครับ เหมาะสำหรับทุกวัยเลยครับ
โอเคเอาหัวอัปเดตงานหน่อย
ครับ
หนังเป็นไงบ้างตอนนี้
เออ
หนัง 44 สุขีนิรันดร์นะครับ อีก 2 เดือน 404 สุขีนิรันดร์รันรันอีก 2 เดือนนะครับผมก็จะได้ดูได้ชมกันแล้ว แล้วก็พี่เต๋อโทรมาเมื่อวาน
เป็นยังไง
คือพี่เต๋อเขาเป็นคนขี้เหงาอยู่แล้วเขาจะคอยโทรหาน้องๆเลยฮะ
เออ
คือแกเข้าวัยนึงแล้วไงฮะแกก็จะเหงา
วัยอะไร
ไว้อะไรอะ
วัยอะไร
วัยรุ่นตอนปลาย
เออ
วัยรุ่นเหงาเหงาๆ
เออ
แกโทรมาแล้วก็FaceTime รับ จริงๆเพิ่งโทรมาวันนี้เลยนะแล้วบอกว่า เอ้ยเขาบอกว่าคัดเขาบอกว่าdraft หนึ่งสนุกแล้วว่ะ เขาบอกเราเอ้ยเราก็ดีใจเราก็ทักไปบอกผู้กำกับพี่เสือว่าแบบพี่ผมยินดีล่วงหน้านะ มันจะสนุกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่จริงๆผมก็มีแอบกังวลนิดนึงด้วย character ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยแต่แค่รู้สึกว่า เออมัน ภาพรวมมันสนุกมากในวันในการถ่ายทำระหว่างการถ่ายทำผมรู้สึกว่า ถ้ามันออกมาเป็นผลงานแล้วผมว่ามันต้องสนุกแน่นอน มัน เห็นว่าเรื่องก่อนๆก็คือขม ร้องไห้
เออ
GDH รอบนี้ทุกคนจะได้happy <laughs> ทุกคนจะได้ happy บ้าง
ไม่
อันนี้
การันตี
ไม่พลิกแล้ว
เออ
เลยใช่ไหมการันตีเลย
นะการันตีแล้วนะไม่พลิกนะ
อ่า
การันตีว่า
ครับ ไม่กล้าพูดเลย
เออ
เออพี่เสือโทรมาบ่อยไหม
อ๋อ
พี่เต๋อโทรมาบ่อยครับ แกเป็นคนแบบว่าขี้เหงา แล้วเขาเป็นคนแบบมีอะไรก็อยากแชร์เยอะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆวันที่ดูวิมานหนามก็แบบคุยกับพี่เต๋อเป็นชั่วโมงเลย
เออ
กังวลว่าเอ๊ะเรื่องต่อไปเราจะเป็นยังไง
เออเพราะทุกเรื่องเขาคุณอะไรเขาเรียกมาตรฐานเขาสูงตลอด
ใช่
เออ
คือหลานมากวิมานหนามนี่คือมาดีมากเลยอย่างเงี้ย
มาตรฐานเขาดีมาตลอด
ใช่แต่ว่าก็คุยไปเรื่อยจริงๆผมแบบว่าชอบคุยพี่เต๋ออยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็จะถามเขาในเรื่องของการแสดงการทำงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือ ได้ความรู้จากพี่เต๋อ
เออเป็นยังไงเวลาคุยกับโหมดพี่เต๋อเนี่ยมันเป็น feel แบบว่า
ซีเรียสหรือตลก
ซีเรียสหรื แบบขำหรือปรึกษาปัญหาชีวิตหรือยังไงเออ
อุ๊ยมันคุยแบบปกติเลยมันแล้วแต่ด้วยคือก็คุยเรื่องทั่วไปเรื่องแบบไม่มีสาระด้วยแล้วก็บางทีแบบแต่ถ้าเขาคุยเรื่องสาระพี่เต๋อก็จะคุยแบบก็มันก็ไม่ได้จริงจังมากก็เหมือนเล่าให้น้องฟังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ ค่ะ เออ อ่า
เราอยากรู้อะไรอยากถามอะไรหรือแลกเปลี่ยนความคิดอะไรเขาก็จะแบบเขาก็จะฟังเออเออแต่กูก็จะเป็นแบบนี้นะเออเออมึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
เออ
สอนเราแล้วก็อะไรที่ในเขาเรียกว่าในมุมมอง สมมติว่าเราไปถามเรื่องของ การทำหนังการทำละครเขาก็จะสอนเราในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ามีเรื่องไหนที่แชร์ได้ไหมว่าแบบปรึกษาล่าสุด
โอ้ยจริงๆปรึกษาพี่เต๋อค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆอ่ะ พูดตรงคือเขาก็ผ่านมาหลายอย่าง
อ่า
เขาผ่านทั้งการแสดงละครเวทีการเป็นพระเอกหนังไม่รู้ตั้งเท่าไหร่นะฮะแล้วก็
อ่า เขียนบทอ่า
การทำการเขียนบทการแบบว่าโอ้โหอยู่ตั้งแต่เบื้องหลังมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากอืม
ก็เลยแบบว่าถามเขามาค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเรื่องชีวิตด้วยอนาคตต่อไปไงมีจุดแบบ burnout ไหมพี่อยากทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเราค่อนข้างเหมือนเราไปสัมภาษณ์เขานิดนึงนะอยากเก็บ
ได้อะไรจากเขาไหม
ความคิด โอ้ได้เยอะได้เยอะพี่เต๋อ
เออ
มีมุมความคิดอะไรให้ค่อนข้างเยอะเรื่องการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นสอบอารมณ์พี่ชาย
ใช่เป็นพี่ชายที่แสนดีของผม
เออ อ๋อโอเคแต่ว่าติดใจแล้วล่ะงานหนังเนี่ย
ใช่จริงๆก็ชอบนะครับ
อืม อ่า
คือหนังจริงๆมันได้เล่นบทตลกไปแล้วแต่ว่าพอเรามาเล่น Century of Love ที่แบบว่ามันดราม่ามากๆอะไรเงี้ย
ดราม่าอ่ะ
ก็แอบมีความคิดว่าเอ้ยมันจะต้องมีเดี๋ยวมันคงในอนาคตคงมีได้เห็นงานแสดงอื่นๆบ้างที่แบบว่าอาจจะเป็นในมุมที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตทั่วไปมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมแต่ช่วงนี้งานเยอะมากต้าห์อู๋ เออ
โอ้ยไม่เยอะนะครับ
เยอะนะเออยังได้อีกเหรอ
ยังได้อีกเหรอ
ทั่วไปยังธรรมดามากเลยครับยังไม่เยอะขนาดนั้นสบายสบาย
เออ นอกจากงานหนังภาพยนตร์ก็มีอีเวนต์มีแฟนจะมี fan meet ค่ะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวมีแฟนมีตที่ต่างประเทศครับเป็นได้ไปเจอกับ
อ่า อืม
แฟนๆชาว international ครับ
อืม
บอกได้ไหมประเทศไหนประเทศแรก
เป็น
ไปเราจะไปที่มาเก๊าก่อน
อ่าอันนี้เป็นคู่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เตรียมความพิเศษไปแน่นอน
ใช่ไหมคะเอา
โอเคครับ
ไม่มีอะไรไม่มีโอเค
ไม่มีอะไรแค่มาเก๊าเฉย
ฝากอะไรได้เจอกัน
เออเตรียมความพิเศษอะไรไปฝากบ้างแฟน
ก็เราก็จะไปแน่นอนอยู่แล้วเราไปที่คนจีนเนาะเราก็จะเตรียมเพลงจีนไปแล้วอยู่แล้ว
ๆอืม เออ ก็โปรอยู่แล้วล่ะเพลงจีนเนี่ย
ใช่ แล้วก็เตรียมความสุขความสนุกไปอย่างแน่นอนเพราะว่า คนน่าจะคิดถึงกลิ่นอาย Century of Love
อืม
เราก็จะเอากลิ่นอายอะไรบางอย่างเนี่ยเอาไป deliver ไปถึงแบบถึงที่เลย
อืมก็ตั้งแต่มี Century of Love ก็คือคู่เราไปไหนอีเวนต์ก็คือห้างแตกตลอด
โหผมก็ดีใจนะเอาจริงๆพอผมรู้สึกว่าคนอ่ะมารักซานกับวีมากขึ้น
อ่า
มันมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าเราไปอีเวนต์มาล่าสุดก็คือไปนครปฐมมาแล้วก็แบบมีคนตะโกนเราโจโก้งอาซานอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ดีใจที่แบบว่าคนได้ดูแบบละครแบบละครซึ่งมันก็แอบเปิดกว้างให้กับคนหลายๆคนที่ไม่เคยดูแบบว่าละครที่มันอาจจะมีในมุมมองความรักที่ไม่ได้เหมือนแบบเพศชายเพศหญิงอย่างเดียวอะไร
อืม เออ อืม แต่เรียกว่ามันก็คนไม่ได้รักแค่เราแล้วไงรักตัวละครด้วย
ใช่รักตัวละครด้วยผมก็ดีใจแล้วที่แบบเรา
เออ
ส่งซานไปถึงฝั่งฝัน
อะไรนะ ทำไมละครช่อง
ยิงให้ไงยิงให้ไง
ก็คือเป็น feedback ที่ดีเนาะมันก็ชื่นใจคนทำงานถูกไหม
ดีใจดีใจดีใจมันมีแรงในการแบบว่าสู้ต่อไปเวลามีงานอะไรเข้ามาก็อยากจะทำให้ดีอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ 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 moment ก็เต็มไปหมด <laughs> moment เวลาไปออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยพวกเธอก็ชอบเล่นกัน
อ่า คือ
อีเวนต์เออ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราอยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ค่อยเล่นอะไรกันมากมายนะใช่
เออ อ่า โอเคอ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากไปไหนนะ
ฝากหนังฝากละครฝากหนังนี้ฝากหนังของเราฝาก
อ๋อฝากหนัง
fan meet ด้วยเออ
ได้ครับถึงทุกคนที่กำลังดูอยู่เลยนะครับฝากพี่ๆสื่อด้วยนะครับ
อ่า
ก็ฝาก ภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับผมองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ
อืม
Out of the Nest นะครับผม 5 กันยาทุกโรงภาพยนตร์ แล้วก็ยังมีหนังของผมด้วยนะครับผลงานที่จะมาต่อกันนะครับ
อืม
จะทำร่วมกับ GDH นะครับ แล้วก็มีระลึกนะครับ ก็ทำ เป็นหนังที่มีชื่อว่า 404 สุขีนิรันดร์รันรันนะครับรับรองว่า
อืม
มันจะไม่ใช่เรื่องแบบ เอ๊ะอะ ตัวพวกเราจะตลกแต่เรื่องมันจะจริงจังมาก
อืม
ต้องรอดูมันน่ากลัวแล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็ยังมีนะครับ มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็มาเจอพวกเราได้ก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับผม OPENLABEL นะฮะแล้วก็สามารถติดตามได้ใน IG ต่างๆ IG X นะครับผมแล้วก็มี Facebook นะครับ แล้วก็เว็บด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ World Tour นะครับ ต่างประเทศสำหรับแฟนๆ International
World Tour โอเค
World Tour เพราะว่าเรานั่งรอบรอบนะครับ นั่งรอบเฉยๆ
เออโอเคเอาฝากเป็นภาษาอังกฤษไหมคะ inter fan
For international fans,
เออ
I love you.
ภาษาจีนภาษาจีน
为了中国粉丝，我爱你。
เออโอเค
เอาเก่งเยอะ
เก่งนะเก่งไปได้นะคะ
เอาเก่งเยอะเลย
มีอีกไหมฮะมีอีกไหม
เออ พอละพอละ
พอแล้วพอแล้ว
มือตอนนี้มือเริ่มสั่นเยอะแล้วฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค